เอาละครับ วันนี้เราก็มาพบกับ Bmw e สามหก นะ เป็นเครื่อง เอ็ม สี่สาม นะ เครื่องเดิม คันนี้มาด้วยอาการสตาร์ทติดยากนะ มันจะไม่ติดในทีเดียวนะ ก็คือเวลาจอดข้ามคืน จอดนานๆ แล้วมาสตาร์ทเนี่ย ทีแรกจะไม่ติด จะดับต้องซ้ำ แต่ถ้าดับเครื่องใหม่ๆ แล้วติดเลย อันนี้ติดได้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ผมจอดไว้สองวันนะ ตั้งแต่ลูกค้ามาส่ง ยังไม่ได้สตาร์ทเลย สองวันยังไม่มีเวลา มา มาลองกัน เขาไปทำเป็น push start มานะ อันเนี้ยรื้อกันเอง โอเค เดี๋ยวเราลองกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ push start ต้องเหยียบเบรกนะ อืม ดูไปพร้อมๆกัน เหยียบเบรกนะครับ กดค้าง อีกทีอ่ะ แต่ push start มันจะตัดเร็ว ทีแรกไม่ติดละ อืม รอบสองพอไปได้นะ อืม เข็มเข็มสายหน่อยนะ วุดวัดวุดวัดนะโอเค เดี๋ยวดับเครื่องก่อน รถคันนี้ไม่มีแก๊สนะ น้ำมันล้วนนะครับ อืม ก็สิ่งที่ผมสงสัยนะ คันนี้นะ เป็นระบบน้ำมันปั๊มติ๊กนะครับ ผมก็กลัวเออแรงดันมันตกนะ เวลาจอดข้ามคืน หลายๆคันก็เป็นนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเสียบเกจแรงดันทิ้งไว้คืนนึงนะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า เอ่อ ในหนึ่งคืนเนี่ย แรงดันมันตกขนาดไหนนะ เดี๋ยวไปเสียบเกจก่อนแล้วก็ดูว่าแรงดันตอนที่สตาร์ทใหม่ๆนะ วิ่งอยู่ที่เท่าไหร่ อืม ผมเปิดฝาปั๊มติ๊กดูนะ เดี๋ยวจะทำการเสียบเกจวัดแรงดันนะฮะ นี่สายขึ้นจากปั๊มติ๊กนะ ไปหน้ารถนะ ไปที่เครื่อง ส่วนเส้นนี้กลับมาจากกาลักน้ำนะ ตอนนี้ผมก็เสียบเกจเป็นที่เรียบร้อยนะ แน่นหมดละ เกจตอนนี้ยังศูนย์ศูนย์อยู่เลยนะ โอเค เดี๋ยวไปลองดู เดี๋ยวลอง switch on ดู จะขึ้นไหม ขึ้นมาหน่อยนึง อีกที ยังไม่ติด ตอนนี้ขึ้นมาที่ห้าสิบปอนด์แล้วนะ เอาให้ติดเลย มาแล้ว ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งช่วยเลยนะ ตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบ พี เอส ไอ นะ อืม เรกูเลตไม่เสียนะ แต่ตอนเร่งสะดุดนะ หรือว่ามีอากาศอยู่ในท่อก็ไม่รู้นะ อ่า ไม่สะดุดละ เข็มนิ่งขึ้นละ อ่า เข็มตีอยู่ห้าสิบหกสิบเนาะ อ่า เดี๋ยวดูเดินเบา ถือว่าเยอะนะ ห้าสิบ พี เอส ไอ เลยนะ ก็ไม่มีอะไรรั่วนะ เดี๋ยวดับเครื่องก่อน อันนี้คือเกจเมื่อดับเครื่องนะ สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบสอง นะ เดี๋ยวสตาร์ทอีกที อืม เอาละครับ ก็อย่างที่เห็นนะ เอ่อ เวลาเครื่องติดเนี่ย ห้าสิบหกสิบปอนด์เลยนะ ถือว่าเยอะนะ พอดับเครื่องจะเหลือสี่สิบ อ่ะ เดี๋ยวไปดูดับเครื่องแล้ว ดูอีกที สี่สิบสองกว่าเลยนะ ขีดละสองนะ ขีดเล็กๆนะ สี่สิบสอง สี่สิบสามปอนด์นะ สี่สิบสาม พี เอส ไอ เลยนะ อ่ะ เดี๋ยว ผมจะทิ้งไว้อย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูกันก่อนสตาร์ทว่าไอ้สี่สิบสามเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่นะ เอาละครับ ตอนนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะ ตอนเช้า ประมาณเกือบบ่ายโมงนะ ไม่เช้าแล้ว มา มาดูกัน ว่าแรงดันจะเหลือเท่าไหร่นะ ผมยังไม่ได้สตาร์ทนะ อืม เดี๋ยวถือยากนิดนึง อืม จากเมื่อวานเลย เหลือศูนย์ ก็แปลว่าน้ำมันถอยกลับหมดนะครับ แต่เนี้ย เอ่อ เดี๋ยว บี เอ็ม เนี่ยมันจะมีระบบนะ ตอน switch on อะ โดยปกตินะ พอ switch on ปุ๊บ มันจะสั่งปั๊มติ๊กเดินแวบหนึ่งนะ เพื่อดันน้ำมันมารอ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า น้ำมันจะมารอไหมตอนผม switch on นะ อืม เดี๋ยวผมเหยียบเบรกนะ ไม่รู้จะมาเปล่า อ่า นี่วิทย์แล้ว ผมได้ยินแล้วเมื่อกี้วึดหนึ่ง อ่า มารอแล้ว ที่ ยี่สิบสอง พี เอส ไอ นะ แต่ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆอยากลองนะ เดี๋ยวให้มัน switch on อีกเที่ยวหนึ่ง มันก็น่าจะไปอีกหน่อยนะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะไปอีกรอบไหม น้ำมันจะขึ้นอีกไหมไม่มานะ เดี๋ยวเราสตาร์ทเลยแล้วกัน อ้าวไปครับ อ่า ติดอยู่นะ อันนี้ชึ่งเดียวติดเลยนะเพื่อนๆ เห็นไหมครับ วิธีตรวจเช็คประมาณนี้นะ ถ้าระบบไฟกับกล่องสมบูรณ์นะ มันพอ switch on เนี่ย เรารอแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งให้มันสตาร์ทเลยนะ switch on รอไว้ มันจะมีวึดหนึ่งขึ้นมา ตอน switch on เนี่ยแหละครับ ปั๊มติ๊กจะติดแว็บหนึ่ง ตามระบบ บี เอ็ม มันนะ มันก็จะทำให้เครื่องติดง่ายกว่า อ่า แรงดันก็เหมือนเมื่อวานนะ ห้าสิบถึงหกสิบกว่า คันนี้ถือว่าแรงดันเยอะนะ ไม่ใช่น้อยนะ หลายๆคันก็สามสิบกว่าก็โอเคละ ใช้งานได้ ถ้าเป็นอย่างนี้นะ ก็ สำหรับคันนี้ เอ่อ สตาร์ทติดยากหลังจากจอดทิ้งค้างคืนนะ เดี๋ยวผมจะแก้ด้วยการใส่ one way valve นะ เอ่อ จะกักแรงดัน เอ่อ กักน้ำมันไว้ตั้งแต่ปั๊มติ๊กถึงรางหัวฉีดนะ ผมจะใส่ตัวนี้ช่วยไว้ พอ regulate ไม่เสียนะ regulate ไม่เสียก็ดูจากตอนเครื่องติดแล้ว ถ้าเร่งเข็มแรงดันจะต้องสู้คันเร่งเลย ยิ่งเร่งเข็มแรงดันยิ่งขึ้น แต่ถ้าเรากดคันเร่งปุ๊บเข็มแรงดันตกเนี่ย regulate หน้าเครื่องมันจะเสีย ก็เดี๋ยวจะใส่ one way valve นะครับ เดี๋ยวไปหาอะไรก่อน พอใส่แล้วเดี๋ยวจอดข้ามคืนแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่าจะติดง่ายกว่าเดิมไหม อืม วันนี้นะ ผมทำการใส่ one way valve เรียบร้อยแล้ว จะช่วยเรื่องการเก็บ แรงดันไว้ระยะยาวหน่อยนะฮะ เวลาจอดนานๆแล้วไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะ อันนี้เพิ่งใส่เสร็จเลย ขันแน่นเสร็จแล้ว แต่ผมยังไม่ถอดเกจนะ วันนี้ อืม ผมจะเสียบเกจคาไว้อีกหนึ่งคืนนะ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทกัน ระดับเครื่องดูว่าแรงดันเหลือเท่าไหร่ แล้วพรุ่งนี้เช้าแรงดันเหลือเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวไปสตาร์ทกัน อืม ตอนนี้ แรงดันเป็นศูนย์นะ เดี๋ยวผมจะ switch on เหมือนเดิมนะ on ให้น้ำมันมันมารอก่อน แต่ไม่รู้จะมาป่ะนะ on ครับ อ๋อ มันสตาร์ทเลย <laughs> โทษที สตาร์ทไปเลยแล้วกัน อืม เช็ครั่วนะ ไม่มีอะไรรั่ว สะดุดนิดหน่อย ยังมีอากาศอยู่ในรางหัวฉีดนะ โอเค เดี๋ยวผมจะดับเครื่องแล้วนะ อืม แรงดันเหลือประมาณนี้นะ ตอนนี้เลย สี่สิบ สี่สิบหก พี เอส ไอ อืม สี่สิบหก นะ ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้เช้านะ มันจะเหลือสักเท่าไหร่นะ ตอนนี้ยังสี่สิบหกอยู่นะ นี่ วันเววาวไม่ถอดเกจ ทิ้งไว้อย่างนี้เลย เป็นการซ่อมรถที่ ทำน้อยแต่ใช้เวลาทดลองดูอาการหลายวันเหมือนกันนะ ทิ้งข้ามคืน อันนี้ก็เป็นอีกวันนะครับ อืม แรงดันเหลือประมาณเท่านี้ เดี๋ยวนะ สิบ ประมาณสิบเจ็ดปอนด์นะ ก็เดี๋ยวลองสตาร์ทดูเลย แรงดันสิบเจ็ดปอนด์ อืม แรงดันสิบเจ็ดปอนด์นี่ สตาร์ทตึ้งเลยนะ ข้อดีของมันก็คือมันมีตัววาล์วกันกลับอะครับ มันจะ ถึงแรงดันมันตกหมดนะ แต่ผมว่ามันจะย้อนกลับลงถังไม่หมดทั้งเอ่อด้านฝั่งปั๊มติ๊กและฝั่ง regulate ขากลับนะ ก็คือสายไหลกลับนะ ถ้าใส่วาล์วกันกลับเนี่ยยังไงฝั่งเนี้ยจะช่วยได้แน่นอน ถึงแรงดันจะตกก็เถอะครับ ก็จะดีกว่าไม่มีวาล์วกันกลับนะ ยังไงก็สตาร์ทชึ่งเดียวติดอยู่นะ ก็ผมดูแล้วน่าจะ ดีขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะจัดการทำการเอ่อเอาเกจออกนะฮะ แล้วก็ใส่สาย แล้วก็จัดเรียงสายให้เข้าที่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะ ผมจำไม่ได้แล้วว่าเป็น วันที่สามหรือสี่นะ เนี่ย วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาลองสตาร์ทกันดูว่าเป็นยังไงนะ อ่าเดี๋ยวให้ดูสภาพภายในนิดนึง อันนี้ประกอบเบาะไปแล้วนะ วันนี้ยังไม่ได้สตาร์ทเลยนะครับ มาลองดู สภาพจะเป็นยังไง ผมใส่ปุ่มเข้าไปแล้วนะ อืม ออนเรียบร้อย เหยียบเบรก สตาร์ท อืม ชึ่งเดียวติดนะ หลังจากใส่ one way valve เข้าไปนะครับ อืม ก็ประมาณนี้นะ แต่เดี๋ยวในคลิปผมจะ นับไว้ให้นะว่ามันเป็นวันที่เท่าไหร่ของการทดสอบนะ วันที่สองที่สามนั่นแหละ แต่จำไม่ได้เหมือนกัน เพราะ คันนี้ก็คือไม่ได้ซ่อมอะไรมากนะ มันหนักรอเนี่ยครับ ก็คือรอทำเสร็จแล้วก็รอพรุ่งนี้เช้ารอจอดหลายๆชั่วโมงประมาณนี้ เอาละครับ ก็จบไปอีกหนึ่งเคสนะครับสำหรับเอ่อ อี สามหก นะฮะ เครื่อง เอ็ม ซี สาม นะ ที่มีอาการจอดค้างคืนแล้วก็ สตาร์ทติดยากนะ ต้องสตาร์ทครั้งที่สองหรือครั้งที่สามนะ กว่าจะติด ก็แก้ไขด้วยการใส่ one way valve นะฮะ แต่ก่อนจะใส่ก็ควรจะเช็คแรงดันปั๊มติ๊กซะหน่อยนะฮะว่าเอ่อปั๊มติ๊กเช้ามาเหลือประมาณไหนนะ ตัว one way valve เนี่ยยังไงก็จะช่วยกักแรงดันได้ส่วนหนึ่งนะครับ เอ่ออีกส่วนหนึ่งก็จะ เอ่อที่มีผลนะ ก็จะเป็น regulate ท้ายราง แล้วก็หัวฉีดด้วย ถ้าหัวฉีดรั่วก็น้ำมันหมดรางเหมือนกัน ซึ่งในบางคันก็มีนะ ถ้าหัวฉีดรั่วเยอะๆเนี่ย จอดแป๊บเดียวเนี่ย เอ่อกลับมาอีกทีสตาร์ทนี่ลากยาวเลย แล้วถ้าถอดหัวฉีดออกมาดูนะ เราจะพบว่าน้ำมันเนี่ยเต็มท่อดีเลยนะฮะ ในบางคันเท่าที่ผมเจอนะ ก็คันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากติดตามช่วยกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ